บ่ว่าสิอยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดชีวิตนี้ก็ขาดเธอบ่ได้อีหลีหญิงตำบักหุ่งกินได้ซุมื้อซุเว็นจ้า มื้อนี้ก็คือกันไปรับหลานสาวจากโรงบาลนะคะ เพิ่นไปเยี่ยมปู่เพิ่นปู่เพิ่นบ่สบายเนาะจ้ะนอนโรงบาลก็สิพากันมุ่งหน้าไปตลาดไปซื้อของให้อีแม่จักหน่อยแล้วก็สิให้หลานสาวพาไปซื้อร้านตำบักหุ่งร้านเด็ดร้านดังในอำเภออากาศเนาะค่ะนางบอกว่าร้านนี้แซ่บแม่เพิ่นกินประจำหั้นนะค่ะ ก็เลยสิให้หลานน้อยพาไปซื้อเนาะจ้ะก่อนสิได้ไปซื้อของให้ยายนะคะก็ขาดบ่ได้ถ้ามาบ้านเทื่อใดนางก็ต้องให้พาแวะไปร้านทุกอย่างยี่สิบนะจ๊ะเลือกของกรุบกริบเนาะได้ของเหรียญสองสามอย่างติดไม้ติดมือมานะคะก็สิไปซื้อของให้ยายมาขายอยู่ร้านต่อละจ้ะบัดนี้ ซื้อของให้ยายแล้วแล้วก็สิพากันมุ่งหน้าไปร้านตำบักหุ่งเลยจ้า แต่ก่อนสิไปร้านตำบักหุ่งย่างออกจากตลาดแม่หญิงเห็นร้านขายน้ำข้าวปุ้นหอมหอมฉันก็เลยแวะซื้อนะคะ ชุดละสามสิบบาทเนาะจ้าก็เลยซื้อมาชุดหนึ่งที่นี่ก็เลยสิเอาข้าวปุ้นมาให้เพิ่นตำซั่วใส่บักหุ่งใส่หยังให้เฮากินเนาะจ้าก็สิสั่งเพิ่นพิเศษเลยมื้อนี้สิสั่งเป็นตำทะเลนะคะ ใส่หอยแครงใส่กุ้งสดตอนแรกไอ้ใช่หวิงแล้วอยากกินตำหอยเชอรี่แม่หญิงหอยเชอรี่หอยนาบ้านเฮาหั้นนะค่ะแม่ค้าเพิ่นบอกว่าบ่มีตอนนี้หอยเชอรี่ขาดตลาดนะคะ ก็เลยได้เป็นตำหอยแครงตำทะเลรวมไปจังซั่นแหละเหลือบไปเห็นส้มตีนแม่หญิงถุงละยี่สิบบาทก็เลยซื้อมาใส่เพิ่มอีกนะคะ ขออนุญาตแม่ค้าเพิ่นถ่ายคลิปไปลงเพจเพิ่นก็ใจดีใจดีนะคะ ยิ้มเปื่อยๆตำบักหุ่งให้เฮาถ่ายทำคลิปเนาะจ้ะพี่น้องอยากถ่ายตอนเพิ่นตำแม่กินหอมหอมสีสันมันเป็นตาจวดจาดฟาดบึ้มนะหญิงฉันก็เลยอยากถ่ายแบบว่าตอนเพิ่นยั่วเพิ่นสับมานะคะ ไปซื้อเพิ่นก็ไปแต่เช้าเช้าดอกหญิงหลานน้อยพาไปไอ้ใช่เวงแล้วสิมากินตำบักหุ่งตอนเก้าโมงสิบโมงจังสิแม่หญิงยามตอนเช้าบ่รู้สิกินข้าวกับหยังแล้วก็ชวนมาซื้อตำบักหุ่งนี่แหละจ้าไผมันสิกินตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของตำเองได้ซุมื้อซุเว็นเนาะหญิงก็ต้องซื้อเพิ่นมากินมาซิมเบิ่งบ้างแหละเนาะ <laughs> มามาจ้ะพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกัน ซื้อแล้วแล้วก็สิให้เพิ่นใส่ถุงนะคะ เอาเมื่อกินอยู่บ้านนะเมืองเฮาพู้นหญิงขับรถออกจากอากาศนะคะ ไปหมู่บ้านฉันก็ประมาณห้านาทีสิบนาทีนี่แหละจ้ะก็เลยซื้อจากเพิ่นไปกินเลยเนาะจ้ะไปกินอยู่บ้านเฮาแซ่บๆรวมญาติกันนะคะ ซื้อตำบักหุ่งแล้วแล้วหลานน้อยก็ขึ้นฮอดแม่เพิ่นนะคะซื้อชาเย็นไปส่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นยังบ่ทันได้หยุดงานหญิงเพิ่นก็เลยซื้อน้ำซื้อหยังไปส่งแม่เพิ่นเนาะค่ะจังได้มุ่งหน้าเมือบ้านนะเมืองเฮาได้เครื่องได้ของครบแล้วก็ไปจ้ะพี่น้องไปกินข้าวอยู่บ้านเฮามาฮอดบ้านก็บ่รอรีดิหญิงได้ตำบักหุ่งมาถุงหนึ่งกะเทจวกลงพระธาตุโลดจ้า เบิ่งโลดหญิงสีสันเป็นตาจวดจาดฟาดบึ้มบ่ร้านนี้ร้านเพิ่นการันตีนะคะแซ่บอร่อยมากป้าเพิ่นว่ามาฮอดนะคะ เขาสะทมกับพวมเตรียมแหนงหน่อไม้เนาะจ้ะนะปอเอามาให้แต่บ้านหนองตะไคร้นะคะ เตรียมแหนงหน่อไม้ไว้ถ้าแกงกินเที่ยงหญิงแกงสดๆนะคะ สภาพอากาศตอนนี้ประมาณสี่สิบองศาหญิงเอ้ย ร้อนหาว่าอยู่บ่ได้ มาฮอดนะคะ ได้ฟ้าวเปิดน้ำใส่อ่างสระว่ายน้ำของหลานนะคะ ไอ้ชายหวิงแล้วก็ลงไปแช่อยู่หั่นละหญิง หมดมื้อหมดเว็น คันบ่เฮ็ดจั่งซั้นอยู่บ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ มันร้อนแรงหลาย เบิ่งโลด ไปแช่จักหน่อยแล้วก็ลุกขึ้นมากินตำบักหุ่งเปียกแบบนี้แหละค่ะ เปียกบ่ย้อนนี่บ่ได้แม่นว่าเล่นสงกรานต์ บ่ได้แม่นว่ามีไผมาหดเด้หญิงเอ้ย ลงไปนอนในสระจ้า น้ำข้าวปุ้นก็แซ่บแซ่บหญิงซื้อมาแต่ตลาดเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แล้วจะกะเทก้อยใส่พระธาตุกินกันหลายๆคนแบบนี้แหละค่ะ หยวมตำบักหุ่งบัดทีนี้หญิงเอ้ย กินจุ่มกินซุ่มกัน แนวกินอยู่บ้านเฮาจะแม่นมันแซ่บจะแม่นมันนัวแม่หญิง ไปซื้อร้านใดก็แซ่บแซ่บ คือว่าหั้นแหละเนาะค่ะ อาหารที่เฮาซื้ออยู่กรุงเทพรสชาติมันก็บ่ได้คือเฮาซื้ออยู่บ้านเฮาอีหลีเดะหญิง รสชาตินี่คนละเรื่องเลย ส่วนมากอยู่กรุงเทพฉันก็สิตำกินเองเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามาบ้านมาหยังเจ้าของแบบนี้ก็สิไปซื้อร้านเพิ่นแหน่ ตำกินแหน่ สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะ เพราะว่าแถวบ้านเฮามันก็มีร้านแซ่บๆหลายให้เลือกซื้อหั้นนะ มาบ้านก็บ่มีหยังจ้ะหญิง มาฟ้าวกินฟ้าวอยากแนวกินอาหารอีสานบ้านเฮาจักหน่อยกลับไปกรุงเทพแล้วก็สิหาแนวแซ่บๆแบบนี้กินบ่ได้คืออยู่บ้านเจ้าของหั้นนะค่ะ ไปแล้วพี่น้องจ๋า มื้อนี้ขอตัวลาไปกินตำบักหุ่งกับกินข้าวปุ้นแซ่บๆก่อนจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแกงหน่อไม้มาสิมาอัปเดตถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า